สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน วิชานี้คือวิชาวิทยาการคำนวณ สอนโดยครูกรณิษฐา ภูลคุณาสิริ หรือเรียกว่า Kru F นะคะ ใน อี พี นี้คะเราจะเรียนในหน่วยเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ซึ่งจะมีสองหัวข้อหลักๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา และ สอง แนวคิดในการแก้ปัญหา ซึ่งใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหากันค่ะ เหตุผลเชิงตรรกะช่วยในการแก้ปัญหาได้อย่างไร การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เป็นการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณี มาใช้เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือพิจารณาความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหา ดังสถานการณ์ตัวอย่างนะคะ ในงานสัปดาห์วิชาการของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้มีการแข่งขัน ตอบปัญหาวิชาภาษาอังกฤษ โดยโรงเรียนได้ส่งตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน ห้า คน เข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาวิชาภาษาอังกฤษ เมื่อจบการแข่งขันจึงมีการสัมภาษณ์เพื่อสอบถามผลการแข่งขันและได้รับคำตอบดังนี้ค่ะ น้ำเพชรชนะพลอยใสแต่ไม่ได้ที่หนึ่ง พลอยใสไม่เคยได้ที่สุดท้าย แพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี ก้านได้คะแนนรองจากแพรไหมหนึ่งลำดับ และคนสุดท้ายต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้าน จากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนดังกล่าวสามารถนำมาวิเคราะห์โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เพื่อหาผลการแข่งขันตอบปัญหาวิชาภาษาอังกฤษได้ดังนี้ค่ะ น้ำเพชรชนะพลอยใสแต่ไม่ได้ที่หนึ่ง หมายความว่าน้ำเพชรไม่มีโอกาสได้ลำดับที่ห้าเนื่องจากชนะพลอยใส และไม่มีโอกาสได้ที่หนึ่ง ส่วนพลอยใสไม่มีโอกาสได้ที่หนึ่งเนื่องจากแพ้น้ำเพชรดังตารางค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่สองพลอยใส หมายความว่าพลอยใสไม่มีโอกาสได้ที่ห้า คนที่สาม แพรไหม แพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี นั่นหมายความว่า แพรไหมไม่มีโอกาสได้ที่ห้า เนื่องจากตอบปัญหาได้มากกว่าก้าน ส่วนก้านไม่มีโอกาสได้ที่หนึ่ง เนื่องจากแพ้แพรไหม คนที่สี่ ต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้าน หมายความว่าต้นกล้าไม่มีโอกาสได้ที่หนึ่ง เนื่องจากได้คะแนนน้อยกว่าก้าน ส่วนก้านไม่มีโอกาสได้ที่ห้า เนื่องจากได้คะแนนมากกว่าต้นกล้า จากตารางจะทำให้พบว่าแพรไหมได้ที่หนึ่ง และต้นกล้าได้ที่ห้า ดังนี้ แพรไหมจึงไม่มีโอกาสได้ที่สอง สาม สี่ และห้า ส่วนต้นกล้าจึงไม่มีโอกาสได้ลำดับที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ ก้านได้คะแนนรองจากแพรไหมหนึ่งลำดับ นั่นหมายความว่าก้านจะได้ที่สอง เนื่องจากแพรไหมได้ที่หนึ่ง โดยที่น้ำเพชรและพลอยใสต้องไม่ได้ที่สองด้วย น้ำเพชรชนะพลอยใสแต่ไม่ได้ที่หนึ่ง หมายความว่าน้ำเพชรต้องได้ที่สาม ส่วนพลอยใสได้ที่สี่ เนื่องจากน้ำเพชรชนะพลอยใส เมื่อพิจารณาบทสัมภาษณ์ของนักเรียนอีกครั้ง จึงสามารถสรุปผลการแข่งขันได้ว่า แพรไหมได้ลำดับที่หนึ่ง ก้านได้ลำดับที่สอง น้ำเพชรได้ลำดับที่สาม พลอยใสได้ลำดับที่สี่ และต้นกล้าได้ลำดับที่ห้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ จากการเรียนรู้เรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา นักเรียนคงจะสามารถนำเหตุผลเชิงตรรกะไปใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันได้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ